ฮานามิรสฮอตชิลลี่ เผ็ดร้อนแรง
คุณสามารถเห็นผลทันตาในเวลาอันรวดเร็วด้วยราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าคุณโทรกลับมาภายใน สิบห้า นาทีนี้ คุณจะได้รับผลิตภัณฑ์ชิ้นที่ สอง ในราคาเพียง แปดร้อย บาทเท่านั้น สินค้าทุกชิ้นรับประกัน
ชอบแบบยิ่งมากยิ่งถูกใช่ไหมคะ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ได้อย่างใจแน่
คุณอยากรู้อะไร หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม ทุกคำถามไพ่ยิปซีมีคำตอบให้คุณ โทรมาที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม
เสาร์นี้แฟนๆของหนุ่ม Big เอฟ โฟร์ ห้ามพลาดเด็ดขาด และใครที่เรียกร้องอยากจะฟังเพลงของหนุ่มเครกเดวิดได้ฟังแน่นอน แถมจอยังเจาะลึกเรื่องราวของสองสาว ที เอ ที ยู มาให้รู้จักกันด้วย ที่ House Party เที่ยงคืน ยี่สิบ เจอ
ไม่ต้องปกปิดใบหน้าที่ไม่กระชับเข้ารูปอีกต่อไป นวัตกรรมใหม่ Nivea Visage Contour Serum สูตรยกกระชับผิวชนิดแรก ที่มีวิตามิน Lift Complex จากธรรมชาติ เข้าฟื้นฟูให้ผิวรู้สึกยกกระชับ เข้ารูปทุกมุมมองใน สิบสี่ วัน ใหม่ Nivea Visage Contour Serum เพื่อผิวรู้สึกยกกระชับเข้ารูปใน สิบสี่ วัน
สุดเหวี่ยงขนาดไหนก็เรียบร้อย กับกระเป๋า Travel Magic ฟรีเมื่อซื้อ Shell Helix และ Shell Supermax วันนี้ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้
เลขา อาชีพที่ต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยในเวลาเดียวกัน เข้างานตรงเวลา จัดการงานทุกอย่างตรงเวลา เรื่องประชุมก็ตรงเวลา และพัสดุด่วนล่ะ ง่ายๆ แค่คลิกเดียวเรามารับตรงเวลา มีหน้าคุณเลขาถึงไปเต้นรำได้ตรงเวลา ยู พี เอส ประสานการทำงานให้ธุรกิจคุณ
จากลุคเบซองผู้กำกับพันระห่ำสู่ภาพยนตร์แอคชั่น alternative ที่จะระเบิดอารมณ์คุณ The Transporter ขนระห่ำไปบี้นรก ชนทุกความมันวันนี้ วี ซี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมแล้วกับการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่กว่า และพลังคาถาที่กล้าแกร่งยิ่งขึ้น แฮร์รี่พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับ วันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี กล่องเหล็กดีไซน์พิเศษ
มองอะไรอยู่จ๊ะ นัดดูเปลี่ยนไปเหรอ ไม่ใช่แค่นัดหรอกนะ ที่เปลี่ยน ฟิตเน่ใหม่ในถุงซิปล็อก เปิดง่าย ใช้สะดวก สะอาด กันน้ำ กันชื้น
ยาชงสมุนไพรตราฟิตเน่เป็นยาระบายเมื่อมีอาการท้องผูกกลิ่นดั้งเดิมและกลิ่นเก๊กฮวย
ฟิตเน่
ขึ้นขาอย่างใช่ไหมก็ทำแผลทำแผลกำลังเย็บเย็บแผลอยู่เลือดเป็นแบบเนื้อกระจุยกระจุยเลือดเลือดออกก็คุณหมอเย็บดีๆนะให้แผลสวยๆนะ <laughs> โกรธคือแต่ไม่พูด
ผมกำลังเคลิ้มแล้วสมมติผมกำลังเคลิ้มอยู่กำลังเคลิ้มเนี่ยเป็นเนี่ยจะผวาไหมฮะคนนอนอ่ะ
ท่านยืนอยู่เนี่ยป่าช้าบ้านโป่งปอบ
พวกกรุงเทพมันจะได้ไม่กล้ามาบ้านเรา
อย่าไปทะเลาะกับเด็กเลยว่ะ
ใครเด็กไม่ทราบ
กลัวว่าฉันของขึ้นมา แล้วจะรักไม่พูดไม่จาก็แค่อยากเตือนเท่านั้นเอง อย่า ฉันรักกันนะเอาละนะเอาละนะแต่แล้วไม่ฟัง
ฮะ พี่อันติดเชื้อหวัดมรณะเหรอ
สงสารพี่อันเนาะ ไม่รู้ว่าไปติดเชื้อได้ยังไงอ่ะ
ไทยประกันชีวิตเปิดตำนานจินตนาการแห่งศรัทธาจากเจตนาอันบริสุทธิ์ส่งเสริมหรือทำลาย
ผมดูรวมๆแล้วผมไม่ถือว่าการผิดในรายละเอียดจะเป็นประเด็นสำคัญ
หนังเรื่องนี้ให้ทั้งความบันเทิง และความเป็นหนังให้ทั้งสาระ
หนังเรื่องนี้ทำด้วยความตั้งใจมีคุณภาพไม่ด้อยไปกว่าหนังต่างประเทศ
องคุลิมาน วันนี้ประจักษ์แก่สายตาทั้งแผ่นดิน